คือทิศทางในเรื่องของการสำรวจความคิดเห็นหรือว่าโพลเนี่ยนะครับก็จะออกมาสอดคล้องกันคล้ายๆกันในหลายๆสำนักนะซึ่งถ้าเราดูเนี่ยนะครับก็จะจัดกลุ่มได้เป็นสองขั้วอุดมการณ์
ค่ะ
นะก็ตามทิศทางของการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับที่เป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งขั้วทางการเมืองนะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่าพรรคซึ่งอยู่ในอีกขั้วหนึ่งที่อาจจะอยู่ในกระแสความนิยมของประชาชนนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มต้นๆส่วนพรรคอีกขั้วหนึ่งนะก็อยู่ในกลุ่มที่อาจจะเรียกว่าคะแนนยังเป็นรองอยู่
อืม ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยก็แน่นอนแหละครับการต่อสู้แข่งขันหลังจากนี้ไปก็คงจะต้องมีความเข้มข้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของการสร้างกระแสในโค้งสุดท้ายนะครับเพื่อปัจจัยระยะสั้นในการที่จะเลือกตั้งแต่แน่นอนคนอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีการเลือกตั้งโดยใช้ปัจจัยระยะยาวนะครับในการตัดสินใจมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม ค่ะ อาจจะมีธงในใจอยู่แล้วนะคะแต่กลุ่มสวิงโหวตเนี่ยก็มีเหมือนกันดังนั้นคำถามที่คุณผู้ชมอยากรู้แน่ๆคืออาจารย์คะโค้งสุดท้ายเราจะเห็นภาพของอะไรบ้างคะ
ครับ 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 สิ่งที่เราเห็นภาพในโค้งสุดท้ายผมคิดว่าจะเป็นการต่อสู้นะครับที่เข้มข้นแล้วก็แน่นอนเมื่อเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งขั้วการแบ่งขั้วมันมีในสองลักษณะนะครับหนึ่งก็คือการแบ่งขั้วในเชิงอุดมการณ์
ค่ะ อืม
นะซึ่งอันนี้ยังพอมีคำอธิบายได้นะในเรื่องของความเชื่อมั่นในหลักการในอุดมการณ์แนวความคิดต่างๆหรือการใช้หลักเหตุผลซึ่งอันนี้จะเป็นปัจจัยระยะยาวนะครับในการตัดสินใจซึ่งผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่ละคนเนี่ยเขาก็คงจะมีคำตอบอยู่พอสมควรแล้วนะแล้วก็ลองไปจากเรื่องของอุดมการณ์ก็คงจะเป็นเรื่องของบรรดานโยบายต่างๆนะในขณะที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแบ่งขั้วในทางอารมณ์ความรู้สึก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะหรือที่เราเรียกว่าการเลือกโดยใช้อารมณ์ความรู้สึก emotional vote นะซึ่งอันนี้ไม่มีคำอธิบายนะครับเป็นเรื่องของความรักความชอบหรือแม้กระทั่งความเกลียดชังเพราะนั้นในโค้งสุดท้ายที่เป็นปัจจัยระยะสั้นในการเลือกตั้งเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนเราเห็นวาทกรรมทางการเมืองการสร้างความเป็นคู่ตรงข้ามนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้คำขวัญอะไรต่างๆที่จะปลุกเร้าระดมทางการเมืองแน่นอน
อย่างล่าสุดได้เห็นภาพเลยนะคะการลงไปของคุณเศรษฐาแล้วก็มี
ครับ ครับ
การตั้งคำถามกันไปกันมาระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยค่ะอาจารย์
ครับใช่การต่อสู้จะดุเดือดในหลายพื้นที่ในอย่างกรณีของเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยนะครับเราเห็นได้เลยว่าทั้งสองพรรคเนี่ยจะมีความเหนียวแน่น
ค่ะ
ในเรื่องของสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
อ่า
ค่อนข้างสูงและโดยเฉพาะพื้นที่ที่ทับซ้อนกันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือในภาคอีสานนะครับเพราะนั้นเนี่ยการต่อสู้ของเพื่อไทยภูมิใจไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วนะเราเห็นได้ว่ามีแคมเปญในการต่อสู้กันต่างๆเนี่ยอย่างมากมายนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมีเรื่องการวิวาทะกันนะครับในหลายๆเวทีนะหรือแม้กระทั่งล่าสุดในสนามของการเลือกตั้งก็เช่นเดียวกันครับ
และที่สำคัญก็คือมีกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ด้วยนะคะระหว่างประเด็นนี้นะคะอาจารย์คะอาจารย์ช่วยมองปรากฏการณ์หน่อยที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ค่ะ
ครับ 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 คือวันนี้เนี่ยการเมืองมันไม่ได้มีอยู่เพียงแค่ในโลกกายภาพนะครับหรือว่าในโลกจริงแต่ว่ามันมีอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตหรือในโลกออนไลน์ด้วยนะซึ่งการเมืองในโลกออนไลน์เนี่ยมันคือภาพสะท้อนนะหลายๆอย่างนะครับทั้งภาพสะท้อนในแง่ของสิ่งที่อาจจะไม่สามารถดำเนินการหรือมีกิจกรรมต่างๆในโลกกายภาพได้นะเพราะอาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับหรือว่าอาจจะไป เกี่ยวข้องกับประเด็นต่างๆแต่ว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเสรีภาพมันค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากกว่าแล้วเราก็เห็นได้ว่าการถกแถลงกันนะครับการ เผชิญหน้ากันในโลกออนไลน์เนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของการแสดงความคิดเห็นที่อาจจะเรียกว่าค่อนข้างจะดุเดือดนะครับในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นนะว่าวันนี้การเมืองมันมีอยู่ในสองโลกที่คู่ขนานกัน
ค่ะ
นะแต่มันเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกันนั่นเองครับ
หลายคนบอกว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะเริ่มได้ยินลุงตู่ออกมาพูดถึง
ครับ
รักสงบจบที่ลุงตู่ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ผมว่าคงเป็นสิ่งที่อาจจะขายไม่ได้ละนะไม่เหมือนในการเลือกตั้งปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับในเวลานั้นเนี่ยเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนะหลังจากการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะในรอบ ห้า ปีนะครับแล้วก็การรัฐประหารปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นเนี่ย ในเวลานั้นพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นหัวหน้าคอสช.ก็เข้ามาโดยเหตุอ้างความชอบธรรมในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองนะในเรื่องของความรุนแรงทางการเมืองเพื่อที่จะมาดูแลความสงบอะไรต่างๆนะซึ่งต่อมาเนี่ยเมื่อมีการเลือกตั้งในปี สองห้าหกสอง เนี่ยประเด็นเหล่านี้ก็ยังคงหยิบจับมาใช้อยู่นะครับแล้วก็ในเวลานั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐนะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว สี่ ปีนะครับประเด็นในเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองผู้คนก็เริ่มตั้งคำถามว่ามันสามารถจะแก้ได้จริงไหมนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของความสงบต่างๆเนี่ยนะมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่น่าจะเป็นจุดขายที่สามารถจะขายได้ใน
ค่ะ อืม
ลักษณะที่พลเอกประยุทธ์จะมาเป็นแคนดิเดตของพรรครวมไทยสร้างชาติณวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นได้ว่ารวมไทยสร้างชาติจึงไม่หยิบยกประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักแต่จะหยิบยกประเด็นว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเคยทำอะไรมาบ้างแล้วทำอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปนะว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเป็นจุดขายมากกว่าแต่ถามว่าจะขายได้ไหมก็คงไม่ง่ายเพราะพลเอกประยุทธ์เองก็ถูกตั้งคำถามต่อความชอบธรรมทางการเมืองหรือแม้ทั้งประเด็นในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆอยู่ไม่น้อยครับ
อีกประเด็นหนึ่งของเพื่อไทยเองเนี่ยนะคะก็มีกระแสทักษิณบอกว่าอ้อนจะกลับมาประเทศไทยตรงนี้ล่ะคะอาจารย์อาจารย์มองปรากฏการณ์ของฝ่ายเพื่อไทยยังไงบ้าง
ครับ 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 คือพรรคเพื่อไทยเองนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าจุดขายก็ยังคงเป็นคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณก็ยังมีคนนิยมอยู่ไม่น้อยนะครับและอย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลมา เก้า ปีแล้วถ้านับจากการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยพอไม่อยู่ในฐานะของการเป็นฝ่ายบริหารการจะมีผลงานการจะสร้างฐานคะแนนเสียงอะไรต่างๆมันก็คงไม่ง่าย
ค่ะ
นะคราวนี้สิ่งที่เพื่อไทยทำก็คือต้องย้อนกลับไปเมื่อทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคือ ยี่สิบ ปีที่แล้วนั่นก็คือความสำเร็จในรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้ทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะการเมืองในเรื่องนโยบายการเมืองที่พรรคเพื่อไทยมักจะเรียกว่าประชาธิปไตยที่กินได้ต่างๆเหล่านี้ยังจะขายได้ไหมนะเจเนอเรชันของคนหรือช่วงชั้นวัยของคนที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับยังคงมีกลุ่มคนซึ่งเกาะเกี่ยวเหนียวแน่นกับคุณทักษิณอยู่มากน้อยแค่ไหนเพียงใดอันนี้คือโจทย์ที่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเราก็จะรู้กันนะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยนะคะอย่างที่ก้าวไกลไปหาเสียงในพื้นที่ภาคเหนือหรือหลายๆพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
อย่างอีสานภาคเหนือเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ละเป็นพื้นที่ของเพื่อไทยใช่ไหมคะ
ครับ
รอบนี้อาจารย์ มองว่ามันดูหวั่นหวั่นใจได้บ้างไหมคะ
ในภาคอีสานนะครับผมคิดว่าก็ยังคงเป็นพื้นที่ของเพื่อไทยอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะมีพรรคที่เบียดแทรกเข้ามาได้บ้างในบางพื้นที่อย่างเช่นกรณีพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้พยายามจะขยายฐานตัวเองออกจากอีสานใต้นะซึ่งเดิมนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นพรรคเฉพาะถิ่น
อืม
นะคืออยู่ในพื้นที่ของตัวเองเป็นหลักนะครับแต่วันนี้ก็พยายามจะขยายไปสู่ภาคใต้ขยายไปสู่กรุงเทพมหานครขยายไปสู่ภาคอีสานด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะถูกเบียดแทรกเข้ามาได้บ้างนะครับแต่ว่าแน่นอนแชมป์ของภาคอีสานก็ยังคงเป็นพรรคเพื่อไทยนะส่วนในภาคเหนือนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในระดับพื้นที่เนี่ยพรรคเพื่อไทยอาจจะถูกดึงคะแนนเสียงนะครับออกไปไม่น้อยจากบรรดากลุ่มการเมืองซึ่งอดีตก็เคยอยู่ด้วยกันในพรรคพลังประชาชนเนี่ยนะวันนี้ก็อาจจะส่วนหนึ่งไปอยู่ทางพลังประชารัฐนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะถูกดึงเสียงไปก็เป็นไปได้แล้วก็อาจจะยังมีฐานใหม่ๆที่เกิดขึ้นเข้ามาอย่างเช่นกรณีของพรรคก้าวไกลนะที่จะเข้ามาเบียดแทรกได้บ้างเหมือนกันนะครับในพื้นที่ภาคเหนือเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เพื่อไทยก็ยังคงตรึงได้แหละครับในภาคเหนือเพียงแต่ว่าอาจจะถูกเบียดแทรกไปในบางพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืม แต่ว่าตอนนี้กระแสที่ดูจะเงียบๆไปเนี่ยนะคะก็คือตัวของพรรคเล็กต่างๆจริงๆมีเยอะนะคะถ้าอาจารย์ลองเปรียบเทียบกับปีหกสองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พรรคเล็กถือว่ามากขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
คือพรรคเล็กที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นเนี่ยเข้ามาสู่สภาผู้แทนราษฎรได้ด้วยกติกาของการเลือกตั้งที่เราเรียกว่าระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมคราวนี้กติกาเลือกตั้งที่เข้ามาในเวลานั้นเนี่ยมันทำให้เกิดสสปฏิเสธนะก็เลยทำให้เกิดพรรคเล็กที่เข้ามาแต่ท้ายที่สุดเนี่ยบทบาทของพรรคเล็กเนี่ยไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนักนอกจากจะกลายเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ค่ะ อืม
งูเห่าแจกกล้วยฝากเลี้ยงอะไรเหล่านี้นะครับซึ่งก็กลายเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้เกิดภาพในมุมลบต่อพรรคเล็กนะครับแต่ที่จริงเนี่ยต้องบอกว่าการเกิดขึ้นของพรรคการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือของพี่น้องประชาชนด้วยในการที่จะส่งผ่านความคิดนโยบายอุดมการณ์หรือแม้ทั้งข้อเรียกร้องต่างๆผ่านองค์กรที่เรียกว่าพรรคการเมืองเนี่ยเข้าสู่ระบบการเมืองนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอภาพของพรรคเล็กเนี่ยมันออกมาในลักษณะอย่างนั้นนะแล้วก็ประกอบกับข้อจำกัดในเรื่องบริบททางเศรษฐกิจในเรื่องการเติบโตของภาคประชาสังคมต่างๆก็เลยทำให้พรรคการเมืองที่จะเกิดขึ้นโดยประชาชนเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้
ค่ะ อืม
นะและรวมไปถึงเรื่องของการเติบโตของพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยนะครับถูกจำกัดโดยเรื่องของกรอบของกฎหมาย
ค่ะ
คือเราใช้กฎหมายเป็นตัวทำให้เกิดพรรคการเมืองเพราะนั้นเนี่ยพรรคมันก็เลยไม่ได้เติบโตโดยธรรมชาตินะครับแต่มันกลายเป็นการเติบโตโดยผลของกฎหมายเช่นไปกำกับว่าจะต้องมีสาขาพรรคจำนวนเท่าไหร่ไปกำกับว่าต้องมีตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดต้องมีการส่งผู้สมัครมีกิจกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้ทุนในการดำเนินการทางการเมืองพอต้องใช้ทุนเนี่ยโอกาสที่ประชาชนจะเกิดพรรคการเมืองที่มาจากภาคประชาชนมีความเข้มแข็งนะแล้วก็ไม่ใช่พรรคการเมืองในเชิงเทคนิคอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงสสปฏิเสธเนี่ยมันจึงเกิดขึ้นได้ยากนะครับแล้วพอเกิดบรรดาพรรคการเมืองเชิงเทคนิคเนี่ยเพื่อมาทำให้เกิดเรื่องของโครงสร้างระบบรัฐสภาที่บิดเบี้ยวมันก็ยิ่งกลายเป็นภาพลบต่อการเกิดพรรคการเมืองขนาดเล็กขึ้นมานะครับแต่หลายพรรควันนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าแม้เขาจะเป็นพรรคเล็กนะครับแต่เขาก็มีการขับเคลื่อนทางอุดมการณ์นะมีเรื่องของการเรียกร้องมีการเคลื่อนไหวในภาคประชาชนอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะประเด็นสำคัญอย่างที่อาจารย์บอกมาว่าโอ้พรรค หลายพรรคการเมืองเนี่ยนะคะอาจจะต้องใช้ทุนเป็นปัจจัยหลักต้องมีฐานเสียงด้วย
ครับ
แต่อย่างพรรคเล็กกติการอบนี้ต้องบอกว่ายากเหมือนกันเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะต้องมีเสียงประชาชน
ครับ
สามแสนห้าหมื่น กว่าเสียงกว่าจะมีสิทธิ์เข้าไปนั่งในสภาได้สักหนึ่งที่นั่งมันเหมือนหืดขึ้นคอเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
แต่เพราะอะไรทำไมพรรคเล็กเนี่ยหลายพรรคยังคงสู้ต่อในสนามการเมืองตอนนี้คะ
ครับ พรรคเล็กหลายพรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็มีอุดมการณ์นะครับแล้วก็มีทิศทางทางการเมืองของตัวเองเนี่ยที่ชัดเจนอยู่ไม่น้อยนะครับและรวมไปถึงหลายพรรคก็เติบโตมาจากเรื่องของการเคลื่อนไหวทางสังคมนักกิจกรรมทางการเมืองต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นเนี่ยพรรคเหล่านี้เขาก็ยังคงขับเคลื่อนต่อแหละครับแม้ว่าต้องบอกกันอย่างตรงไปตรงมาว่าในสนามเลือกตั้งโอกาสของเขาก็คงจะมีน้อยมากนะครับและยิ่งกติกาในการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนนะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยในปีสองห้าหกสองเราใช้ระบบจัดสรรปันส่วนผสม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บัตรเลือกตั้งมีใบเดียวแต่คิดคำนวณสองครั้งคือคำนวณสสแบบแบ่งเขตและไปคำนวณสสบัญชีรายชื่อแต่ครั้งนี้บัตรเลือกตั้งมันสองใบ
ค่ะ อ่า
นะแล้วเป็นสองใบแบบคู่ขนานด้วยนะไม่ใช่สองใบแบบที่มีความสัมพันธ์กันนะครับคราวนี้พอเป็นสองใบแบบคู่ขนานเนี่ยนั่นหมายความว่าพรรคการเมืองซึ่งได้รับเสียงที่นั่งในแบบแบ่งเขตเยอะนะและได้เสียงที่นั่งในส่วนบัญชีรายชื่อแยะนะมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากไปนะฮะแล้วก็จะเกิดปัญหาคล้ายๆในการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญปี
อืม อืม
สี่สิบ ที่เราเรียกว่าปัญหา
ค่ะ
overhang คือหมายถึงว่าพรรคการเมืองเนี่ยมีสสที่เกิน
มีสส เกินค่ะ
คะแนนนิยมจริงๆที่เขาพึงจะได้รับ
อืม
นะซึ่งยิ่งมีลักษณะแบบนี้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยโอกาสของพรรคเล็กจะยิ่งน้อยลงนะแม้ว่าครั้งนี้จะไม่มีเรื่องการตัดที่
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะรัฐธรรมนูญปีปี สี่สิบ เนี่ยถ้าพรรคการเมืองไหนได้น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจะไม่ถูกนำมาคิดคำนวณ
อืม
ครั้งนี้ไม่มีการตัดยอดตรงนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสพรรคเล็กพรรคจิ๋วจะเข้ามาก็ยังคงพอมีได้บ้างแต่ต้องบอกว่าโอกาสน้อยมากครับ
ค่ะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดขึ้นนะคะเราเอาสูตรคำนวณของปีนี้นะคะอาจารย์ซึ่งไอลอเนี่ยเขาคำนวณเอาไว้โดยใช้ตัวเลขลองเอาตัวเลขปีหกสองมาคำนวณดูนะคะหลักการคำนวณของสสบัญชีรายชื่อเนี่ยคืออันดับแรกเขาจะให้คะแนนรวมทุกพรรคเนี่ยมาหารร้อยก่อนมันจะเป็นคะแนนเฉลี่ยของสสหนึ่งคนนะคะแล้วจากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็จะเอาคะแนนของแต่ละพรรคมาหารกับคะแนนเฉลี่ยของสสหนึ่งคนก็จะได้จำนวนสสบัญชีรายชื่ออย่างที่ดิฉันบอกไปแล้วค่ะว่าไอลอเขาลองเอาของปีหกสองผลคะแนนมาลองคำนวณดูค่ะอาจารย์ปรากฏว่าพรรคการเมืองก็ส่งสสบัญชีรายชื่อคะแนนรวมตอนนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสิบห้าล้านเสียงนะคะแล้วก็พอหารด้วยร้อยคะแนนเฉลี่ยมันก็เลยจะอยู่ที่ว่าสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนจะต้องมีคะแนน
ครับ
สามแสนห้าหมื่น กว่าๆเนี่ยขึ้นไปก็คือคะแนนเยอะมากๆแต่พอมาดูสัดส่วนที่คำนวณออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมาคือส่วนใหญ่พรรคใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์ที่มีที่นั่งในสภาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
ส่วนพรรคเล็กๆเนี่ยศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์หมดเลยค่ะอาจารย์ถ้าอาจจะเป็นปีหกสองก็จริงแต่ว่ามันพอจะสะท้อนได้ไหมคะอาจารย์ว่าสูตรการคำนวณต่างๆเนี่ยมันทำให้ที่นั่งในสภาเนี่ยของพรรคเล็กเนี่ยมันน้อยจริงๆนะคะอาจารย์
ครับมันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะครับและยิ่งเรื่องของการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยมีบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยจะยิ่งทำให้มุมมองของผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยถูกแยกเจตจำนงออกจากกันนะครับซึ่งต่างกับในการเลือกตั้งเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง ในเวลานั้นเนี่ยบัตรเลือกตั้งใบเดียวนะเพราะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเจตจำนงของคนที่ไปกาคะแนนเนี่ยเขากาเพื่ออะไร
ค่ะ
นะกาเพื่อเลือกสสแบบแบ่งเขตไหมเลือกสสในเขตพื้นที่บ้านเขาหรือเปล่าหรือกาเพราะว่าชอบสสบัญชีรายชื่อพรรคนี้
อืม
นะหรือว่ากาเพราะอยากได้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคนี้สนับสนุนเราตอบไม่ได้เลยนะแต่ว่าท้ายที่สุดพอมาเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยใช้ระบบเลือกตั้งแบบบัตรสองใบคู่ขนานเพราะนั้นเนี่ยมันถูกแยกเจตจำนงใบหนึ่งเลือกสสเขตก็เป็นเรื่องสสเขตไปใบหนึ่งเลือกสสบัญชีรายชื่อก็เป็นเรื่องบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เรื่องการเลือกตั้งผลมันอาจจะไม่เหมือนกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เสียทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเอาตัวเลขมาเทียบเคียงมันก็พอจะเห็นภาพได้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่ลงตัวนะอาจจะไม่ fit in พอดีนะครับแต่ว่าเราก็คงพอเห็นภาพได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ก็คงเป็นของพรรคขนาดใหญ่นะรองลงมาก็เป็นพรรคขนาดกลางส่วนพรรคเล็กพรรคจิ๋วนั้นเนี่ยอาจจะได้เข้ามาน้อยมากนะโอกาสจะมีสสปัดเศษมีได้ไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่น้อยมากๆครับ
ปัดเศษแล้วก็ยังน้อยมีโอกาสน้อยมากๆอยู่ดีนะคะอาจารย์อันนี้อาจจะเรียกได้ว่าแทบจะปิดประตูปิดประตูสภาสสพรรคเล็กเลยนะคะ
ครับ น้อยมากๆครับใช่ครับ <laughs> ใช่ครับเพราะระบบเลือกตั้งมันถูกออกแบบมาอย่างนั้นนะครับแล้วก็สมมติฐานที่เราคุยกันว่า
ค่ะ
สามแสนห้าหมื่น คะแนนโดยประมาณเท่ากับสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นคือฐานจากจำนวนผู้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
นะครับแต่ครั้งนี้ถ้าผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากขึ้นตัวเลขนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ อ่าก็ลองดูนะคะอาจจะมีต้องลองดูผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะคะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องประกอบกันแต่ถ้าไปถามว่าเออแล้วพรรคเล็กเขามีความกลัวมีความกังวลบ้างไหมดิฉันไปถามมาอย่างน้อยสามพรรคค่ะอาจารย์ปรากฏว่าเขาสู้ไม่ถอยทั้งสามพรรคเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
และที่สำคัญเนี่ยเขาย้ำเลยว่าพรรคเล็กเนี่ยมีจุดยืนที่สำคัญคือมีนโยบายที่แคบแล้วก็ชัดเจนค่ะส่วนจุดยืนอีกเรื่องนึงเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีเสียงฐานเสียงไม่มีทุนแต่เขาเอามาเป็นพลังบวกนะคะว่าการไม่มีฐานเสียงไม่มีทุนเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่เขาสามารถชูนโยบายอะไรก็ได้โดยไม่ต้องกลัวฝ่ายไหนจะเสียผลประโยชน์เลยนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะเขาจะสู้กับกระแสของพรรคใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหนดิฉันพูดคุยเรื่องนี้กับอย่างน้อยๆสามพรรคนะคะชวนผู้ชมไปฟังจุดยืนพร้อมกันค่ะ
พี่เราก็ออกมา ตั้งเป็นพี่เราเป็นเลขาธิการพรรค พรรคใหญ่มันไกลมากอ่ะมันห่างไกลจากประชาชนมาก ก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสที่เราจะจะชนะได้อะ
ไม่ว่ากติกาจะเกิดอะไรขึ้น ว่าไม่เอื้อต่อพรรคเล็กหรืออะไรก็ตาม เราก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะไม่ไปรวมกับพรรคอื่น
พลังธรรมก็เหมือนพรรคเล็กอื่นนะฮะทุกพรรคต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างเต็มร้อยจริงๆ ผมนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นะครับ
ไฮปวิศรัตน์ ติยไพรัตน์หัวหน้าพรรคเพื่อชาติค่ะ
คริสโปตนันครับ
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเส้นด้ายครับ
มีความมั่นอกมั่นใจแค่ไหนสำหรับการกวาดที่นั่งในสภากันเข้าไปนั่งในสภา
สำหรับพวกเราเนี่ยเราเชื่อว่าสสปาร์ตี้ลิสต์ได้แน่สามแสนกว่าเสียงเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่งานหนักของเส้นด้ายที่จะทำได้เพราะงั้นอันเนี้ยเป็นไปได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยจะได้ที่ หนึ่งที่สองที่หรือสามที่สามที่เนี่ยล้านต้องแตกด้วยวิธีการทำงานของเราเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าประชาชนไว้ใจ แต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยต้องดูว่าเราจะต้านกระแสใหญ่ได้ไหม
ความกังวลก็เป็นเรื่องปกตินะฮะสำหรับกลุ่มพรรคเล็กซึ่งเราต้องยอมรับว่าเรามีเสบียงเรามีกระสุนหรือเรามีงบประมาณเนี่ยน้อยกว่าพรรคใหญ่เป็นพันเป็นหมื่นเท่า นะฮะเรามีความจำกัดตั้งแต่เรื่องคัดเอาเรื่องรถปราศัย เรื่องจัดเวทีปราศัยนี่ปราศัยใหญ่นี่เราเราทำไม่ได้เลยเพราะจัดทีไม่รู้กี่ล้านบาท
พรรคเล็กเนี่ยเราพูดเฉพาะเรื่องที่เราอยากจะผลักดัน มันจะทำให้ วิธีการคิดวิธีการนำเสนอของเราเนี่ยมันแหลมคมกว่าไอ้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามาดูนั่งดูสาเหตุของมันจริงๆมันคือเรื่องของเส้นสายทั้งนั้นในประเทศไทยถ้ากำจัดเรื่องระบบเส้นสายไม่ได้ก็กำจัดคอร์รัปชันไม่ได้กำจัดคอร์รัปชันไม่ได้นักลงทุนต่างชาติก็ไม่อยากจะมาลงทุนคนไทยเนี่ยต้นทุนในการประกอบธุรกิจเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าทุกคนต้องเอาเงินมาใส่มือเจ้าหน้าที่เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพรรคเส้นด้ายเป็นพรรคเดียวที่ประกาศว่าเราจะแก้ไขปัญหาประเทศนี้จากปัญหาที่ต้นตอ ไม่ใช่เอายาสามัญประจำบ้าน เรื่องของการอัดฉีดเงินเนี่ยอัดฉีดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ประเทศเราเนี่ยมันไม่เปลี่ยนเนี่ยแบบนี้เราปฏิเสธอย่างชัดเจน
และไฮคิดว่า pain point ของคนไทยก็คือเรื่องของการศึกษา ถ้ามีพรรคหนึ่งอะที่ตั้งใจทำเรื่องการศึกษาโดยแท้จริงเลย อันนี้คือการแก้ปัญหาปากท้องได้อย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง คือการที่ไม่ได้ต้องแจกเป็นครั้งคราว แจกเมื่อเลือกตั้ง แต่นี่คือการที่จะทำให้ไม่เป็นความรู้ว่าไม่ไม่มีใครสามารถถูกพรากเอาไปได้ ดังนั้น อันนี้คือความยั่งยืนที่แท้จริง แล้วก็จริงๆแล้วพรรคการเมืองน่าจะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก เราไม่ได้ทำพรรคนี้เพื่อ เฉพาะกิจ ดังนั้นทำเพื่อความยั่งยืนแล้วก็จะแก้ไขโครงสร้างเรื่องนี้ค่ะ ลงสนามการเลือกตั้งครั้งนี้เราตั้งใจที่จะเป็นตัวจริง ไม่ว่ากติกาจะเกิดอะไรขึ้น ว่าไม่เอื้อต่อพรรคเล็กหรืออะไรก็ตาม เราก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะไม่ไปรวมกับพรรคอื่น เพราะว่ายืนยันที่จะทำพรรคนี้ให้ยั่งยืน แล้วก็ผลักดันเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างแท้จริงค่ะ
การเลือกตั้งเราจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคฝ่ายค้านอันนี้ก็บอกไปก่อนนะสำหรับพรรคพลังธรรมเนี่ยเราไม่ได้กังวลแม้แต่น้อยนิดเป็นฝ่ายค้านก็ดีเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ดีเพราะอะไรฮะเพราะเราไม่ได้เข้าไปกินกล้วย เราไม่ได้ไปงาบงบประมาณดังนั้นเราเป็นฝ่ายค้านเราจะมีความโดดเด่นเรื่องการนำเสนอเรื่องต่างๆอยู่ในสภาสร้างชื่อเสียงทางการเมืองแต่ถ้าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราสามารถนำนโยบายทั้งสิบข้อของเราไปเจรจากับรัฐบาลว่าเอานะคะ ทิศทางของพลังธรรมคือทำทันที
ถ้า พรรค ไหนที่เป็นรัฐบาลแล้วเอา
นโยบาย
เสียงของสว สองร้อยห้าสิบ เสียงมาสนับสนุนเนี่ย โดยที่ตัวเองอ่ะอาจจะไม่ได้ชนะเลือกตั้งอันนี้ผมผมรับไม่ค่อยไหว
อืม อืม
รับไม่ได้เพราะยังไงอ่ะถึงแม้เราจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยึดถือเลยคือเงื่อนไขของ คุณค่าในระบบประชาธิปไตยที่เราจะปล่อยให้อำนาจเผด็จการที่มันเติบโตมาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเข้ามายึดยึดเข้ามายึดพื้นที่อะไรแบบนี้ผมว่ามันไม่ได้
ย้ำว่านี่เป็นแค่สามพรรคเท่านั้นนะคะแต่ว่าพรรคเล็กในเวลานี้เนี่ยมีอีกหลายพรรคที่ยังไม่ได้พูดถึงนะคะอาจารย์อย่างพรรคแรงงานพรรคสามัญชนพรรคกรีนอีกหลายๆพรรคที่พยายามจะมาขับเคลื่อนประเด็นที่ตัวเองสนใจแล้วก็เห็นไปแล้วว่าคือทุกพรรคเนี่ยรู้กติกาดีค่ะอาจารย์ว่ามันยากแต่ทุกพรรคใจสู้หมดเลยค่ะอาจารย์ดังนั้นเนี่ยคำถามสำคัญก็คือว่าแล้วถ้าจะให้พรรคเหล่านี้ค่ะเป็นพรรคเล็กเนี่ยเข้าไปนั่งในสภาทำงานส่งเสียงในสภาได้บ้างเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
สิ่งที่ต้องเปลี่ยนอันดับแรกเลยคือกติกาในการเลือกตั้งนะครับต้องเป็นกติกาซึ่งมันมีความเป็นธรรมนะครับณวันนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะบอกว่าระบบเลือกตั้งบัตรสองใบแบบคู่ขนานมันจะสะท้อนเจตจำนงของประชาชนได้ดีกว่าการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองอันนั้นถูกต้องนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นธรรมกับพรรคการเมืองขนาดเล็กเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้พรรคการเมืองซึ่งได้คะแนนเสียงเยอะอยู่แล้วเนี่ยนะสามารถจะได้คะแนนเสียงเกินกว่าจำนวนคะแนนนิยมที่ตัวเองได้รับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะแต่ว่าถ้าเราใช้ระบบเลือกตั้งที่เรียกว่าระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมนะที่เราเรียกว่าระบบ เอ็ม เอ็ม พี เนี่ยนะครับหรือหลายคนอาจจะเรียกง่ายๆว่าระบบเยอรมนีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะระบบนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ทำให้พรรคเล็กเนี่ยสามารถจะเข้ามาสู่สภาได้บ้างนะเพราะว่าบัตรสองใบเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันถ้าพรรคไหนได้สสแบบแบ่งเขตเยอะแล้วก็จะได้สสบัญชีรายชื่อน้อยลงนะถ้าได้สสแบบแบ่งเขตน้อยแต่คะแนนนิยมมากก็อาจจะได้สสบัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้นได้นะนี่คือปัจจัยแรกที่อาจจะต้องแก้ไขนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า อย่างน้อยๆก็เกลี่ยๆกันบ้างค่ะ
ใช่ต้องเกลี่ยๆกันบ้างนะครับส่วนประการต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสนะครับให้กับบรรดาการก่อตั้งพรรคการเมืองของประชาชนนะซึ่งวันนี้เนี่ยที่เราคุยกันนะฮะว่าการจะก่อตั้งพรรคการเมืองต้องอาศัยทุนเพราะกฎหมายกำหนดให้มีกิจกรรมทางการเมืองเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะอืม
นะแล้วก็นอกจากนี้ในแง่ของการทำงานจริงทางการเมืองในพื้นที่เนี่ยทุกอย่างมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของทุนทางการเมืองจึงเป็นเรื่องสำคัญท้ายสุดใครไม่มีทุนโอกาสจะเป็นพรรคการเมืองที่เติบโตได้ก็ไม่ง่ายนะหรือแม้ทั้งการจะมีแม่เหล็กนะทางการเมืองที่เข้ามาแล้วก็ดึงดูดเอาคะแนนเสียงนะครับหรือแม้ทั้งดึงดูดเอาบรรดาสสผู้คนหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้มาสนใจเนี่ยก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้องทำอะไรในการสร้างโอกาสซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเนี่ยอีกหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมการเสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคประชาสังคมการรวมกลุ่ม นะต่างๆของประชาชนนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมที่ขับเคลื่อนนะจากสิ่งที่เป็นการเคลื่อนไหวในระดับพื้นที่นะครับการเรียกร้องประเด็นอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนหรืออะไรต่างๆก็ตามมาสู่การเกิดพรรคการเมืองได้
อืม
นะสิ่งเหล่านี้คือประเด็นที่จะทำให้มีพื้นที่ที่เป็นพรรคการเมืองของประชาชนได้
ค่ะ แต่อย่างน้อยๆตัวของพรรคการเมืองเองล่ะคะ อย่างพรรคเล็กเนี่ยจะต้องปรับอะไรบ้างไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างในต่างประเทศเนี่ย อย่างพรรคกรีนเนี่ยเขาก็มีสร้างจุดเด่นได้ชัดเจนจนมีคะแนนเสียงล้นหลามเลยนะคะในการเลือกตั้งที่ผ่านมาสำหรับไทยเองล่ะคะ
ครับ ครับ ครับ
พรรคเล็กอาจารย์มองว่าต้องปรับไหมคะ
คือพรรคเล็กเองก็ต้องมีความชัดเจนในเรื่องจุดยืนทางอุดมการณ์นะครับเหมือนที่เราคุยกันตอนต้นแหละครับว่าการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งขั้วทางการเมืองเพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญต่อการตัดสินใจของประชาชนจึงเป็นเรื่องของจุดยืนทางการเมือง
ค่ะ อืม
จึงเป็นเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับทิศทางต่างๆของพรรคว่าจะเป็นพรรคในด้านไหนนะครับอย่างเมื่อสักครู่คุณบุษรินทร์พูดถึงเรื่องของพรรคกรีนนะเขามีทิศทางที่ชัดเจนว่านโยบายเขาคือเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อืม
การพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาสนับสนุนแนวทางนี้ให้การสนับสนุนหรือลงคะแนนเสียงให้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดยืนที่จะต้องมีประเด็นแรกเลยนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องนโยบายที่น่าสนใจหรือการเสนอทางเลือกต่างๆนะที่พรรคใหญ่ไม่สามารถทำได้ถ้าพูดง่ายๆมันคือเรื่องของสตาร์ทอัพทางการเมืองนะจะต้องทำไงที่หาจุดที่เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
pain point นะครับหรือจุดที่เป็นช่องโหว่ช่องว่างที่การเมืองในระบบรัฐสภาก็ดีหรือว่าการเมืองของพรรคใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาเหล่านั้นได้
ต้องโดดเด่น โอเคแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคเล็กก็ยังจำเป็นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
แล้วพรรคเล็กเนี่ยมันมันสะท้อนถึงพัฒนาการทางการเมืองยังไงแล้วโค้งสุดท้ายเนี่ยอาจารย์อยากฝากอะไรไว้ไหมคะ
ครับ สิ่งที่จะสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการทางการเมืองก็คือวันนี้เนี่ยก็มีพรรคเล็กหลายพรรคนะครับที่เขาลุกขึ้นมาและพูดถึงเรื่องของอุดมการณ์ที่ชัดเจนหรือแม้ทั้งเรื่องของประเด็นต่างๆแม้ทั้งเขาอาจจะไม่ได้สนใจถึงความสำเร็จในตัวเลขของการเลือกตั้งแต่ก็สนใจในเรื่องของการเคลื่อนไหวการมีบทบาทมีพื้นที่ของเขานะครับและสำหรับในการเลือกตั้งปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้เนี่ยผมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญมากนะต่อการที่ประชาชนจะได้สะท้อนนะครับถึงเจตจำนงทางการเมืองนะหรือแม้ทั้งเรื่องการสะท้อนถึงการแก้ปัญหาสะท้อนถึงจุดยืนอุดมการณ์เรื่องของนโยบายอะไรต่างๆก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะมีความสำคัญไม่เพียงแค่เรื่องของคณิตศาสตร์การเมืองในสภานะแต่มันจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งเพื่อที่จะกำหนดนะทิศทางของประเทศไทยนั่นเองครับ
ค่ะ เอาละค่ะ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมจะไปกาพรรคเล็กพรรคใหญ่พรรคไหนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะผลลัพธ์ของการเลือกตั้งต้องตามกันต่อนะคะ ว่าแต่ละนโยบายที่ประกาศไว้เนี่ยได้สานต่อกันหรือไม่